ตามหาด่วนนะครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้ใครมีรุ่นนี้หยิบขึ้นมาเช็คได้เลยนะครับพอดีผมมีออเดอร์เหรียญเข้ามานะครับต้องการ5เหรียญซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับราคาตามสภาพ <coughs> สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานซื้อเหรียญละพันต้องการ5เหรียญ5เหรียญเท่ากับ 5,000 บาทนะครับลักษณะพิเศษเป็นยังไงดูง่ายๆนะครับดูแค่จุดเดียวนะครับใครมีเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2520 รุ่นนี้นะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ5บาทเป็นแบบนี้และด้านหน้าขอให้เป็นสยามมินนะครับอันนี้ พอดีเหรียญจริงผมกำลังรอเหรียญจริงเดินทางมาอยู่นะครับ <coughs> มีออเดอร์ด่วนนะครับก็เลยให้ดูเหรียญนี้ในหนังสือก่อนนะครับเหรียญ5บาทรุ่นที่ผมต้องการประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็รับซื้อจริงๆนะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละพันนะครับด้านหลัง <coughs> เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าด้านหน้าขอให้เป็นสยามมินนะครับถ้าเกิดว่าเป็นด้านหน้าเป็นประเทศไทยยังไม่ได้รับซื้อนะครับนี่นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ รับซื้อรุ่นสยามมินนะครับ นี่นะครับสยามมินรับซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับสภาพสวยๆ UNC ต้องการ5เหรียญนะครับตอนนี้ต้องการ5เหรียญหรือว่า ใครมีเยอะกว่า5เหรียญก็สามารถส่งรูปชัดๆมาได้นะครับ Line ID ผมขึ้นไว้ให้ตอนจบคลิปนะครับติดต่อได้ทั้ง3 Line ID นะครับก็ ถ่ายรูปชัดๆนะครับเน้นดูรูปเหรียญนะครับไม่ต้องโทรนะครับถึงโทรมาก็ต้องขอดูรูปเหรียญอยู่ดีนะครับถ่ายรูปชัดๆแล้วก็ส่งมาทาง LINE ได้เลยนะครับ นี่นะครับรับซื้อสยามมินนะครับ5บาทสยามมินเดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆให้ดูดีกว่านะครับแบบนี้ประเทศไทยยังไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารับซื้อรุ่นสยามมินเท่านั้นซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทต้องการ5เหรียญใครมี5เหรียญสภาพตรงตามที่ผมกำหนดนะครับรับไปเลย5เหรียญ 5,000 บาทรับซื้อจริงแน่นอนติดต่อได้ด้วยนะครับ